លោកថានឹមថាភៀវនីក៏សាភៀវនីបើលោកថាលោកតាថានឹមនាងគួយសូត្រមន្តក៏នឹមនាសូត្រមន្តបើលោកតាថាឲ្យឈប់ផឹកក៏ឈប់ផឹកកុំឲ្យដើរផឹកដើរផឹកវានឹងកំពុបចោលណែបើលោកតាថាឲ្យនឹមគ្នាឈប់ឆ្លោះប្រកែកចែកប្រាប់នឹងគ្នាឲ្យឈប់เมื่อเองชบเฮ้ยชีวิตคนเองเมียนใส่จะได้โสใส่จะได้จำเริญព្រោះចំណែកឯងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនឹកដល់នឹកដល់របស់អុយដែលប្រសើរទីបំផុតអោយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយឲ្យបានរាប់របស់នោះមកបង្កាប់នឹងខ្លួនឯងព្រោះថាសាច់ក្តីទាំងหมดនេះមិនមានថាលោកណាធ្វើបានងាយងាយទេមានលោកតាប៊ុនឈឿនបញ្ញាវុទ្ធោអាយុ70ปีបានដើរមកដល់នៅវត្តឯងវិញហើយឲ្យញាតិញោមទុករកគ្រប់គ្នានោះអាចមោទនាបីដងហើយโยมอนุโมทนาสาธุ3ครั้งพร้อมกัน
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ต่อไปนี้หลวงตาหลวงพ่อจิ๋ว ชื่อหลวงพ่อจิ๋วมาจากประเทศอเมริกามาจากประเทศอินเดียเป็นหัวหน้าพระธรรมทูตประจำประเทศอินเดียเป็นพระธรรมทูตประจำอยู่ที่ประเทศอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปทางอังกฤษทางโน้นแล้วก็ได้มาแล้วก็เห็นท่านเดินแล้วก็หลวงพ่ออยากมาสนับสนุนประกาศให้ท่านจึงพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาลาวภาษาเขมรจะส่งให้คนชาวที่อยู่ในเอเชียแถวนี้ได้รู้จักว่านี่คือหลวงตาของเรานั้นท่านได้สร้างบุญบารมีสำเร็จเมื่อท่านได้สร้างบุญบารมีสำเร็จแล้วเลยหลวงพ่อก็เลยพูดหลายภาษาหน่อยพูดหลายภาษาไม่เป็นไรต่อไปหลวงพ่อจะถวายผ้าไตรจีวรให้หลวงพ่อ ผ้าไตรจีวรหลวงพ่อเตรียมไว้แล้วอยู่ไหน โยมดีใจไหมหลวงตากลับมาน่ะ
ดีใจ
โยมมาเพิ่นดีใจหลวงตาก็ได้เนาะ ดีใจ โยมเพิ่นว่าเพิ่นดีใจ หลวงพ่อเมื่อวานเห็นเพิ่นอยู่นครพนมย่างน้ำเพิ่นมา จักกิโลหลวงพ่อบ่ฮู้เนาะ ฮะ ประมาณ12กิโลแต่คันว่า2เทื่อก็24พุ่นแล้ว นั่นน่ะ ย่างมา12กิโล เสร็จแล้วก็ จังหวะไม่ค่อยดี ไอ้นั่นก็แตกมาเท้าก็แตกหมด หลวงตาครับจีวรนี้ตอนผมกลับไปจากนี้ผมสั่งตัดถวายหลวงพ่อเป็นกรณีพิเศษหลวงพ่อใช้ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมทำพิธีถวายก่อน โยมว่าตามหลวงพ่อนะ อิมานิมยังพันเต ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่หลวงตาบุญชื่นผู้เจริญ
ข้าแต่หลวงตาบุญชื่นผู้เจริญ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ขอให้หลวงตาบุญชื่น
ขอให้หลวงตาบุญชื่น
รับจีวรนี้
รับจีวรนี้
เมื่อรับจีวรนี้แล้ว
รับจีวรนี้แล้ว
ให้ครองผ้าไตรนี้
ให้ครองผ้าไตรนี้
ให้พวกข้าน้อยทั้งหลายด้วย
ให้พวกข้าน้อยทั้งหลายด้วย
ให้ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีด้วย
ให้ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีด้วย
เพื่อการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
เพื่อการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
พวกลูกหลานทั้งหมดในนี้
พวกลูกหลานทั้งหมดในนี้
มีความสุขใจ
มีความสุขใจ
มีความสบายใจ
มีความสบายใจ
ขอให้หลวงตาบุญชื่น
ขอให้หลวงตาบุญชื่น
จงสำเร็จ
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 ในสิ่งที่หลวงตาปรารถนาทุกประการเถิด
ในสิ่งที่หลวงตาปรารถนาทุกประการเถิด
เดี๋ยวจีวรหลุดนะจีวรหลุดเดี๋ยว มองไปทั้งคุณหลวงตา ยิ้มยิ้มหน่อยเดี๋ยวว่าหลวงตาเหนื่อยเนี่ย เห็นไหมเพิ่นยิ้มแล้วเห็นไหม สาธุผมแกะเลย เป็นหลวงตาองค์ใหม่แล้ว ถูกแล้ว รับพรนะ